เรียกว่าอีสอน
สอนอะไร
ครับ
น้องบอกน้องมันไม่พอ
อีชอน
คือใคร
คือใคร
น้องบอกว่าอะไรนะอีสอนอีสอนอีสอน
อ๋อนี่นี่ต้นอันนี้นี่
อีชอน
เขาบอกกินเลยแต่ฉันเนี่ยเสร็จหมดแล้วป่ะเนี่ย
ห้ามพูดโนโนใครพูดนะ
เธอเอามาอยู่บ่ไม่โทร
ใครพูดให้
อะไรอ่ะ
ไอ้
กับแค่กิน
ไม่
ใบ
ตับนะ
อีชอน
นี่ไงต้นมันนะ
ใครพูดน่ะ
ไม่น้องพูดว่าจีซอน
ระวังนะ
จีซอน
เออ
แม่ฟังดีๆ
พี่จีซอนอ่ะ
ฟังดีๆ
ยัง
แต่เขาก็เป็น
ใช่ไหมหนูเอ้าเขาหนูตอนแรกหนูนึกว่าเขาเป็นพี่น้องกัน
เขาเป็นพี่น้องกันเป็นเป็นลูกพี่ลูกน้อง
ญาติ
อันนี้กำลังจะไปสวนญาตินะครับ ที่เป็นญาติกันอยู่ติดหมู่บ้านนะ
ได้ยินไหม
นี่ก็จะมีคอกวัวนะครับที่อยู่ใน
หมูเคี้ยวกินตับก็แก่
เขาจะปลูกต้นยางพาราไว้จริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็กรีดได้นะ
เมื่อกี้น้องพูดว่าหมูเคี้ยวกินตับ
แต่มันแล้วก็เป็นร่มได้ด้วยอ่ะมันเป็นสวนเป็นร่มได้ด้วยจริงๆยางพารามัน
แก่ น้องพูด
โอ้ทำรั้วอย่างดีเลย
มันมี โอ้แต่ถนน
พ่อบีบแต่บีบแต่คนข้างหน้าจะไม่เห็น
ถนนเนี่ยจริง ๆ มันมันกว้างกว่านี้นะ
อ๋อพี่ยงบอกว่าถ้าเป็นทางโค้งแบบนี้มันต้องบีบแต่ไม่งั้นมันจะไม่เห็นกัน
ไอ้
เฮ้ย
นี่นะฮะอ่ะคือสวนสวนเนี่ยเป็นอีกสวนหนึ่งของญาตินะครับ อันนี้อยู่ติดหมู่บ้านนะ ไม่ไม่ไกลเหมือนเหมือนของ
วัวเขาสวย
พ่อ เหมือนของพ่อตานะครับ
ก็จะมีสัญญา
อันนี้เป็นสวนของนานี่อยู่ติดบ้านเนี่ยทำรั้วแล้วเนี่ยอยู่ข้างหน้านี่เลยเป็นเขาเรียกอะไรนะ
สวนผสมเนาะ
ไม่เดา
โฮมสเตย์ได้เลยนะ จริงๆเนี่ยใกล้แค่นี้เป็นโฮมสเตย์ได้เลย
โอ้เรามาเขาดาวน์ทุกปี
ลักษณะ เอ่อลักษณะโฮมคล้ายโฮมสเตย์นะครับเอ่อครอบครัวก็จะญาติพี่น้องก็จะมาเขาน์ดาวน์ที่นี่ ชื่อสวนว่าบ้านสวน
กกโค
อะไร กกคออัศวินฟาร์ม บ้านสวนกกคออัศวินฟาร์ม
อีฮาว
เดี๋ยวแม่ลองไปเปิด
นี่นะฮะ อันนี้เป็นของญาตินะครับทำเป็นเป็นสวนอ่ะ เป็นเดี๋ยวนี้เป็นคล้ายๆโฮมสเตย์ไปละ
แม่ตอนจะกลับตอน
บ้านสวนกกคอ
ตอนตอนเช้าอะนะตอนเย็นเนี่ย
บ้านสวนกกคออัศวินฟาร์มนะฮะ
มาเนี่ยแล้วแม่ก็จะกลับ
สวนกกคออัศวินฟาร์ม บรรยากาศปิกนิกนะฮะ บรรยากาศแบบผ่อนคลาย
จริง
เราจะหาที่จอดรถก่อน
พ่อ
ค่ะเอามาเป็นไรลูกว่าเลย
อีชอน
เนี่ยมันจอดจอดรถก่อน เดี๋ยวพาเดินชมสวนนะครับ นี่ก็เป็นสวนเหมือนกันท้ายบ้านด้วย
อืม
อีชอนอยากครับ
อะไรนะ
ตอนน้องพูด
สวนนะครับ นี่เป็นนี่เป็นบ้านสวนนะ
อ๋อ
เนี่ยนะฮะก็จะมีที่เก็บ
น้องตอนตอนแม่น้อง แม่ดูนะตอนน้องเอออย่างเงี้ย
อีชอน
นี่นะฮะนี่ก็เป็น
แล้วจะตาโตแล้วก็
เป็นโครงการนะ เป็นเป็นบ่อน้ำเลี้ยงปลานะ
ไม่ไม่ไม่
ด้านข้างขวามือผมเนี่ย
อันนี้แหละ
อันนี้ก็จะเป็นสวนนะทางเข้าไป
ถ่ายดู
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่นะฮะสวน
ว้าวน้องมี
ด้านข้างก็จะเป็นทุ่งนา
ใครนะ
นะครับ คือเดี๋ยวนี้มันสามารถที่จะดีไซน์ได้นะ โดยไม่จำเป็นจะต้องแบบ
ไม่ใช่ นู่นนู่นสีเหลืองๆ
อ๋อมีบ้านอ๋อ
คือด้านข้างอาจจะเอ่อเขาเรียกว่าอาจจะไม่มีอะไรอาจจะแล้งอาจจะอะไรแต่ไม่เป็นไร ถ้ามีน้ำมันก็จะมีความเขียวเป็นสวนก็สามารถอยู่ได้นะครับ ที่นี่ก็จะมีสระน้ำเลี้ยงปลาอยู่แล้วก็เลี้ยงวัวด้วยนะ
อ๋อใครเนี่ย
อัศวินฟาร์มคือเลี้ยงวัวนะ
ใครเนี่ย ใครเนี่ยใครเนี่ย
ไปดูไปดูตรงนี้ ไปดูตรงนี้
นี่นะฮะ
อ๋อทำมีน้ำอ๋อมันนี่มันมีน้ำแล้ว
เนี่ย ฮะนี่นะ
หมูหรือเปล่า
หมูหรือเปล่า
โอ้ยหมู
โอ้ใครน่ะใครน่ะ
เอาคอมพิวอยู่เห็นยัง
หรือเปล่า
คอมพิวคือบ่ได้ปิดเทอมวะ
ปิดเทอมไง มันปิดเทอมไอ้นี่ไงน่ะไอ้ยังก็ปิดเทอมใหญ่
บ่เบิดสับ
พ่อ
อัศวินฟาร์มไปลูก
พ่อ
นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆอะอะไรลูก
พ่อ มาดูเอวา
ครับนายกฮะไปดูเดินไปเลย เดินไปสิ นะครับ จะเห็นว่า อันนี้เขาอันนี้ก็ที่บ่นะฮะนี่อัศวินฟาร์ม วันนี้พามาดูอัศวินฟาร์ม นี่นะครับ พันวัว
โอ้ย เอ
เนี่ยพามาดูพันวัวนะครับ
วา พ่อนั่นเอวา
อัศวินฟาร์มไหนเอวา
นั่นน่ะตัวเล็กๆ
ตัวนี้เหรอ
ใช่ตัวนี้
แล้วตัวอื่นชื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> อะไรเนี่ย เว้ย
ไอเลีย
อันดาเห็นไหมตัวนี้มันแลบลิ้น
โอ้ ไม่ดู ไม่ดู เอวา
ไหว
เอวาคิล่าโอ้
เอ้ยมา
ยอย่าไปว่าเอวาทำไมล่ะเครียดไม่ถ้าว่าเอวาถ้าว่าวัวแบบนี้ มันจะเครียด แล้วก็จะทำให้น้ำตาไหล
อืม
เป๊ปซี่
อ๋อ
ซื้อน้ำเป๊ปซี่แล้วก็ขอคอยโอ๊ย.